เครื่องเร่งความเร็วอนุภาคของศูนย์วิจัย CERN ในสวิตเซอร์แลนด์ประสบความสำเร็จในการทดลองจนเข้าใกล้การค้นพบอนุภาคฮิกส์ซึ่งเป็นอนุภาคพื้นฐานที่เป็นส่วนประกอบของทุกสิ่งในจักรวาลหรืออาจเรียกได้ว่าเป็นจุดกำเนิดของจักรวาลโดยหลายฝ่ายเรียกอนุภาคฮิกส์ว่าอนุภาคของพระเจ้าหรือ God Particle โดยการค้นพบครั้งนี้นะคะถือเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการวิทยาศาสตร์ในรอบ 60 ปีแม้ในอดีตจะมีการทดลองเพื่อค้นหาจุดกำเนิดของจักรวาลมาเป็นเวลานานแต่ยังไม่เคยมีการทดลองอย่างจริงจังเช่นที่ศูนย์วิจัย CERN มาก่อน นักฟิสิกส์จาก Imperial College ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว CNN ว่าการค้นพบอนุภาคฮิกส์คือการค้นพบสิ่งที่หายไปซึ่งนักวิทยาศาสตร์และนักฟิสิกส์ได้รอคอยมากว่า 50 ปีเพื่อที่จะหาสิ่งที่มาเติมเต็มทฤษฎี Standard Model ของปีเตอร์ฮิกส์นักฟิสิกส์ชื่อดังที่เคยนำเสนอทฤษฎีนี้ไว้ตั้งแต่ปี 2503 ทฤษฎีดังกล่าวนำเสนอ
But
ว่าในจักรวาลมีพลังงานอย่างหนึ่งที่
I think we have made
เรียกว่าฮิกส์ซึ่งกระจายตัวอยู่ทั่วไปเมื่ออนุภาคอื่นๆเคลื่อนที่ผ่านก็จะทำปฏิกิริยากับฮิกส์โดยฮิกส์จะทำหน้าที่รวมกลุ่มอนุภาคอื่นๆไว้ให้เกาะติดกันจนกลายเป็นมวลสารขึ้นมาก่อนที่จะก่อกำเนิดเป็นจักรวาล
extremely good progress.
การทดลองดังกล่าวเกิดขึ้นหลังจากที่นักวิทยาศาสตร์ติดตั้งเครื่องเร่งความเร็วอนุภาคที่มีลักษณะเป็นท่อใต้ดินซึ่งขดเป็นวงกลมยาว 27 กิโลเมตรโดยนักวิทยาศาสตร์ได้ใช้เครื่องดังกล่าวเร่งความเร็วโปรตอนให้วิ่งชนกันแล้วสังเกตการแตกตัวของโปรตอนหลังการชนกันเพื่อค้นหาอนุภาคฮิกส์นั่นเอง